เกิดมาไม่ทราบว่าเกิดมาจากภพใดแดนใด อย่างเราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์อยู่เวลานี้เกิดมาจากภพใด นี่ก็เพราะกิเลสมันปิดบังทางเดินของเรากลบรอยของเราไว้เสียหมด ปิดอดีตความเป็นมาของเราเสียสิ้นว่าเกิดมาจากอะไร อยู่ๆก็มาโผล่เป็นมนุษย์ประหนึ่งว่าเพิ่งมาเกิดเป็นมนุษย์เพียงชาติเดียวนี้เท่านั้น ทั้งๆที่เคยเกิดเป็นสัตว์เป็นมนุษย์มากี่กับกี่กันนับจำนวนไม่ได้เลยแต่กิเลสมันลบหมดไม่ให้รู้ให้เห็นเราก็เชื่อตามมัน แล้วก็มาคิดเสียว่ามาเกิดเป็นมนุษย์นี้เพียงชาติเดียวที่เท่านั้น แล้วที่นี่เวลาเป็นมนุษย์นี้ตายแล้วจะไปที่ไหน เพราะเวลานี้ก็ไม่แน่ใจตัวเอง ว่าจะมีอะไรเป็นหลักยึดให้เป็นที่แน่ใจ ถ้าคิดถึงบุญถึงบาปจิตใจก็มีแต่ความว้าวุ่นขุ่นมัวไปตามทางต่ำทางเป็นฟืนเป็นไฟนั้นเสียหาการตัดสินใจตนเองไม่ได้ก็อยู่แบบเลื่อนเลื่อนลอยลอย วันหนึ่งคืนหนึ่งลมหายใจไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ขาดหมดไปหมดไปสาระประโยชน์ที่จะได้แก่จิตใจของเราไม่มีเพราะฉะนั้น ท่านจึงทรงท้อพระทัยในการสั่งสอนสัตว์โลก ว่าลำบากมากที่สุดสู้อำนาจของกิเลสมากมีน้ำหนักมากไม่ได้ นี่เราทั้งหลายให้คำนึงถึง พระเมตตาของพระพุทธเจ้าว่าทรงท้อพระทัยนั้น ประหนึ่งว่าจะไม่ลื้อขนสัตว์แม้รายเดียวขึ้นจากกองทุกข์ได้เลยแต่เมื่อทรงพิจารณาในสาระที่จะเป็นขึ้นได้จากบรรดาสัตว์ซึ่ง รวมตัวกันอยู่ในโลกที่มืดบอดหาสาระไม่ได้นี้ก็ยังมีวี่มีแววปรากฏอยู่เช่นภูเขาทั้งลูก มันหนาแน่นไปด้วยหินผาป่าไม้หาสาระไม่ได้แต่เวลาไปพินิจพิจารณาดูหินผาป่าไม้เหล่านั้นมันก็มีแร่ธาตุต่างๆที่เป็นสาระประโยชน์ ดังที่เราเห็นกันนี่เช่นแร่ตะกั่วแร่สังกะสีแร่ทองคำแร่ประเภทต่างๆมันมีแฝงอยู่ในภูเขาที่ไร้สาระนั้นเป็นแห่งเป็นแห่งไป อันนี้โลกที่ไร้สาระด้วยความมืดบอดของสัตว์โลกซึ่งเป็นเหมือนกับภูเขาภูเขาอันมืดบอดแท่งทิพ แท่งทึบทั้งดุทั้ง ทั้งภูเขาก็ตามแต่ผู้ดีผู้มีนิสัยปัจจัยซึ่งเทียบกับแร่ธาตุที่เป็นสาระคุณยังมีแทรกอยู่ในโลกมืดบอดนี้เป็นแห่งเป็นแห่งไปเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงสั่งสอนสัตว์โลก ด้วยพระเมตตาตลอดมาบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นแร่ธาตุอันเป็นสาระคุณอันสำคัญสำคัญประเภทต่างๆกันเมื่อได้รับการได้ยินได้ฟังจากพระพุทธเจ้าแล้วก็ปรากฏลืมหูลืมตาขึ้นมาถ้าเป็นผู้ที่พร้อมแล้วที่จะบรรลุธรรมหลุดถึงพ้นความพ้นทุกข์ทรงแสดงธรรมขึ้นมาเพียงเท่านั้นก็ตรัสรู้ธรรมพ้นทุกข์ไปได้ทันทีทันใด หลังจากนั้นนาก็ลองลำดับกันมาหนุนกันมาพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดาแม้ไม่มีจำนวนมาก เต็ม โลกสมมุตินี่ก็ตามแต่ก็มีจำนวนที่พอฉุดลากไปได้พระองค์ก็ทรงฉุดลากไป ถึงสามขั้นสี่ขั้นแห่งสัตว์โลกที่พอจะเป็นไปได้มีอยู่ แฝงกันไป ประเภทที่หนึ่งเป็นประเภทที่พร้อมแล้วที่จะ หลุดพ้นจากทุกข์เพราะเห็นภัยของกิเลส มานานแสนนาน เพราะบารมีแก่กล้าสามารถแล้ว แม้กิเลสจะเคยเป็นฟืนเป็นไฟไม่เคยเห็นโทษของมันก็ตามแต่เมื่อสัมผัสสัมพันธ์กันบีบบี้สีไฟกันมานานความดีก็สร้างแฝงกันไปอำนาจแห่งความดีนั่นก็แทรกเข้าไปเสริมไปก็เป็นแสงสว่างเห็นโทษแห่งกิเลสทั้งหลายแล้วก็เห็นคุณแห่งธรรมจากนั้นก็มีความมุ่งมั่น ต่อการบำเพ็ญคุณงามความดีเพื่อความหลุดพ้นขึ้นไป นี่ก็เป็นประเภทที่หนึ่ง พอพระพุทธเจ้าประทานพระโอวาทเท่านั้นก็บรรลุธรรมเรียกว่าวัวประเภทที่อยู่ปากคอก พอเปิดปากคอกได้แก่อรรถธรรมที่แสดงให้ฟังเท่านั้นก็ตรัสรู้ขึ้นมาทันทีทันที ผู้ที่หนุนกันมาก็ตามหลังกันมาก็หลุดพ้นกันไปได้โดยลำดับมาอันดับที่สามนี้ คือเนยยะ อย่างพวกเราเราท่านท่านนี้ ต้องตะเกียกตะกาย ยื้อแย่งแข่งดีกันกับ กิเลสตัณหาอย่างมากมายไม่อย่างนั้นก็ไปไม่ได้ จะต้องไหลเข้าสู่ปทปรมะ ความไม่เอาไหนเลย ขึ้นชื่อว่าอัตชื่อว่าธรรมชื่อว่าบุญกุศลมรรคผลนิพพาน ไม่สนใจมีใครไปพูดให้ฟังชักชวนเรื่องมรรคบาปเรื่องบุญเรื่องมรรคผลนิพพานนี้จะขัดข้องกีดขวางภายในใจขึ้นมาทันทีบางทีอาจจะ ใช้อารมณ์วู่วามออกมาให้สมใจของตนที่ไม่พอใจกับสิ่งเหล่านี้ก็ได้ว่า อย่ามายุ่งนั่นเห็นไหมล่ะ คือชักชวนไปทำงามความดีเนี่ยประเภทปทปรมะประเภทไม่เอาไหนเลยในทางความดีนี้จะเห็นว่าเป็นเครื่องกีดเครื่องขวางเป็นข้าศึกศัตรู ต่อตนอย่างเต็มหัวใจถึงกับพูดออกมาว่า ต้านทานผู้เขาชักชวนแนะนำให้สร้างบุญสร้างกุศลว่าอย่ายุ่ง คือเขาไม่ต้องการยุ่งกับบุญกับกุศล แต่สิ่งที่เขาราบรื่นดีงามนั้นคือทางนรก ได้แก่ความพอใจ ในการสร้างความชั่วช้าต่างๆไม่อัดไม่อั้นเป็นผู้รับเหมาอันใหญ่โต ในกิริยาท่าทางที่แสดงออกทางจิตก็คิดตั้งแต่เรื่องความโลภความโกรธราคะตัณหาความอิจฉาบังบังเบียดความชิงดีชิงเด่นความอยากมีชื่อมีเสียงโด่งดังมีกิตติศัพท์กิตติคุณจะได้แบบไหนก็เอาทั้งนั้นขอให้แต่ได้จึงเรียกว่าสร้างแต่บาปแต่กรรม แล้วเวลาตายแล้วก็จม ไม่มีอะไรเหลือติดตัวเลยประเภทปทปรมะนี้เป็นประเภทที่คอยจมโดยถ่ายเดียว ลงนรกโดยถ่ายเดียว นี่เรายังอยู่ในประเภทที่ที่สามคือพอฝึกฝนอบรมได้ยากลำบากก็ต้องฝืนฝืนไปโดยทางอรรถทางธรรมเรื่องกิเลสต้องรบกับการสร้างความดีเสมอไป จะให้มันปล่อยทางให้เราโล่งในการสร้างคุณงามความดีทั้งหลายนี้ไม่มีทางกิเลสถือว่าการสร้างความดีนี้ เป็นการที่จะออกจากอำนาจการปกครองของมัน มันจึงต้องกีดขวางหรือกั้นกลางไว้ทุกวิถีทาง เราอยากจะให้ทานมันเอาความตนีเข้ามาขวางทันที ความตนีนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากมหาศาล ธรรมะ ทั่วแดนโลกธาตุนี้สู้ความตนีไม่ได้ความตนีนี้เลิศเลอ ทั้งทั้งที่ความตนีนี้คือกองมูดกองคูดกองฟืนกองไฟมันเผาหัวใจสัตว์โลกมานานแสนนานแล้วแต่สัตว์โลกกลับกลายเป็นผู้ยินดีในกองมูดกองคูดด้วยการสร้างความชั่วช้าลามกด้วยความพอใจไม่รู้เนื้อรู้ตัวไปเสีย นี่แหละเป็นอย่างนี้ นี่เรื่องของ ของกิเลสต้องฝืนทำเสมอไปเราจะสร้างคุณงามความดีนี้มันจะกีดขวางทันทีเอายกตัวอย่างเรามีเงินหนึ่งบาทนะสมัยปัจจุบันนี้เขาใช้ กระดาษเป็นเงินจะเรียกว่าไอ้หลังลายก็ได้ ใบละ ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทพันบาทมันหลังลายด้วยกันนั่นแหละ นี่เรียกว่าเงินที่เสกสรรพัญญอขึ้นมาที่เราขอแบ่งเงินนี้ไปทำบุญให้ทาน เช่นเรามีเงินอยู่จำนวนสักร้อยสองร้อยสามร้อยบาทก็ตามเราขอแบ่งไปทำบุญให้ทานสักห้าบาทนี้เงินห้าบาทนี้จะมีคุณค่ามีราคาควรแก่การหึงหวงของกิเลสอย่างมากมาย มากยิ่งกว่าเงินจำนวนที่เราไม่ได้สละให้ทานเป็นจำนวนหมื่นหมื่นแสนแสนล้านนั้นเป็นไหนไหนนี่แหละคุณค่าของกิเลสมันเสกสรรปัญญาความตนีให้เป็นเงินเป็นทองขึ้นมาแล้วเห็นความเสียสละเป็น ขี้ผงไปเสียเป็นขี้หมูราขี้มาแห้งเห็นว่าเป็นพิษเป็นภัยแก่การ ทำนี้ไปเสียกิเลสไม่เห็นดีด้วยเพราะฉะนั้นคนเรา จึงไม่อยากสร้างคุณงามความดีถ้าอยากเข้าไปปั๊บอย่างนี้กิเลสจะ ตัดขวางทันที ไม่ให้ทำ อยากทำทานก็ไม่ให้ทำ มากน้อยเพียงไรไม่ยอมให้ทำต้องแย่งต้องชิงกันระหว่างธรรมกับกิเลสต่อสู้กันในเราคนเดียวซึ่งกำลังเป็นผู้ต้องหา เราจะไปทาง ความตนีทีเหนียวอันเป็นทางนรกอเวจีตกนรกตั้งกับตั้งกันนั่นหรือจะไปทางมรรคผลนิพพานเพื่อหลุดพ้นจากทุกข์ไปเสีย เราต้องแย่งกันคือผู้ต้องการจะไปสวรรค์นิพพานต้องสร้างบุญสร้างกุศลนับตั้งแต่ทานขึ้นไป รักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา อบรมจิตใจของเราให้มีขื่อมีแปรมีหลักมีเกณฑ์ขึ้นไปเป็นลำดับแต่เรื่องของกิเลสนั้นมันจะหึงหวงไว้ตลอดเวลาไม่ให้สร้าง แล้วก็รบกันตลอดเวลา ทีนี้เราเมื่อเราก็เป็นผู้รับผิดชอบในตัวของเราไปสวรรค์ก็คือเราตกนรกก็คือเราเราจะเอาทางไหนการตกนรกแม้แต่เขาติดคุกติดตารางก็ไม่ยอมจะติดไม่พอใจจะติดเหตุใดเราทั้งคนนี้จะยอมตัวไปตกนรกกับความหลอกลวงของกิเลสด้วยความตนีทีเหนียวนี่มีอย่างเหลือ ต้องเอาความสละพระพุทธเจ้าเลิศเลอมาจากความเสียสละการทำบุญให้ทานทั้งนั้น พระสงฆ์สาวกหรือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาจากการให้ทานการเสียสละทั้งนั้นไม่มีทานเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้เนี่ย แล้วพระสงฆ์สาวกแต่ละองค์ละองค์ท่านสร้างบารมีด้วยการให้ทานมาขนาดไหน นี่ ไม่มีใครสู้ได้ท่านไปสวรรค์ไปนิพพานได้เพราะอำนาจแห่งการเสียสละการให้ทานเราเป็นผู้รับผิดชอบของเราเราจะเอาทางไหนต้องได้ต่อสู้กันระหว่างความตนีถี่เหนียวซึ่งเป็นทางแห่งนรกเวลานั้นมันกำลังเสกสรรปั้นยอว่ามีคุณค่ามากที่สุดความตนีถี่เหนียวเนี่ยเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน สู้ไม่ได้สู้ความตนีไม่ได้ถ้าลวงความตนีได้ครองแล้วมีเท่าไหร่ไม่พอ ไม่พอ เอามาเป็นครั้งเป็นเหมือนหนึ่งว่าครั้งมหาสมุทรทะเลแห่งเงินแห่งทองก็ไม่พอกับความต้องการของกิเลสนี่มันถือเป็นของมีคุณค่าได้ไม่พอกินไม่อิ่มคือกิเลสแต่เวลาเราจะแยกออกมาทำบุญให้ทานเพียงเล็กน้อยนี้กิเลสมันจะหึงหวงทวงกลับคืนจนได้ไม่ยอมให้นะเราเป็นผู้รับผิดชอบในตัวของเราเราต้องตัดสินตัวของเราเองมีพุทธศาสนาซึ่งเป็นธรรมอันเลิศเลอครอบหัวใจแห่งชาวพุทธเราอยู่เวลานี้เราจะเอาทางไหน พระพุทธเจ้าไม่เคยโกหกโลกแต่ไหนแต่ไรมาตรัสเป็นความจริงทุกอย่างส่วนกิเลสนั้นโคตรแท้ของมันมาตั้งกับตั้งกันมีแต่โคตรแท้จะหลอกลวงต้มตุ๋นให้สัตว์ล่มจมมาทางนั้น นี่ความตนีนี่เป็นเรื่องของกิเลสการเสียสละนี่เป็นเรื่องของธรรมเราจะเอาทางไหนของธรรมคือทางเดินของพระพุทธเจ้าที่ลื้อขนสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์ทางเดินของกิเลสเพื่อสัตว์ให้ล่มจมเราจะเอาทางไหนต้องตัดสินใจของเราลงในขณะนั้นขณะนั้นทุกครั้งจึงต้องรบกันการให้ทานแต่ละบาทแต่ละสตางค์ต้องรบกันกับความตนีทีเหนียวได้มาเป็นความเสียสละได้ให้ทานแล้วนี้เป็นสมบัติของเราโดยแท้นั่นเป็นเรื่องของกิเลสโดยตรงเนี่ยเราก็ รบไปเรื่อยๆต่อมานี้กิเลสกับธรรมฟัดกันไม่หยุดไม่ถอยในบุคคลคนเดียวนั้นเราก็มีกำลังกล้าขึ้นมาเป็นลำดับลำดาจนเคยชินต่อนิสัยเพราะความ เคยบำเพ็ญมานานเพราะอยากทำบุญให้ทานอยากทำบุญให้ทานอยากแต่น้อยแล้วก็อยากให้ทานมากให้ทานมากการรักษาตัวปฏิบัติตัวเองเพื่อคุณงามความดีอันเป็นแดนแห่งสวรรค์นิพพานก็มีความหนักแน่นเข้าภายในจิตใจคนนั้นก็มีขื่อมีแปรตายแล้วไปสวรรค์เลยนั่น นี่ละระหว่างธรรมกับกิเลสมันรบกันอยู่อย่างนี้มีศาสดาองค์เอกเท่านั้นมาชี้แนวทางมาฉุดลากพี่น้องชาวพุทธเราเราอย่าไปลุ่มหลงตามมัน เนี่ยที่พูดถึงบุคคลสี่ประเภทเนี่ยมาพูดถึงพวกเราเวลามันหนาหนาจริงๆนะ เงินบาทหนึ่งไม่อยากให้ทาน ศีลข้อหนึ่งไม่อยากรักษาไม่สนใจรักษาเลยทั้งๆที่ประกาศตนว่าเป็นชาวพุทธคำว่าชาวพุทธเลยเป็นลมปากไปหมดมีแต่กิเลสอยู่ในหัวใจครองหัวใจจะเรียกว่าศาสนากิเลสก็ไม่ผิดเวลานี้ชาวพุทธของเรานะ ถ้าเป็นศาสนธรรมเป็นลูกชาวพุทธต้องมีขื่อมีแปรมีหลักมีเกณฑ์การ ปฏิบัติตัวหน้าที่การงานต้องมีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์มี ได้มีเสียมีคิดมีอ่านผิดถูกชั่วดีต้องรอบคอบกันไปด้วยหลักธรรมเป็นเครื่องพิสูจน์อย่าเอากิเลสมาพิสูจน์อย่างเดียวกิเลสนี้ไม่พิสูจน์ละ มันจะกลืนเลยกลืนเลยไม่ต้องเคี้ยวก็ก็แกบแกบให้เสียเวลาเวลากิเลสกลืนมนุษย์ที่โง่เขลาว่าปัญญายาวชาวพุทธของเรานี้กลืนง่ายที่สุด ไม่ต้อง